ไม่มีแสงนำทางแต่ผมก็ยังเดิน ไม่มีใครเข้าใจแต่ใจผมยังเพลิน บนทางที่ไม่มีใครมองเห็น ผมยังเชื่อว่ามันคือเส้นทางของผมเอง Yeah, uh, เริ่มจากศูนย์ไม่มีใครให้โอกาสแต่ผมเลือกสู้แทนที่จะรอพรจากฟ้าคำดูถูกคือเชื้อเพลิงในอก ผมเดินผ่านฝนผ่านไฟไม่หยุดแม้ตกพวกเขามองเห็นแค่ตอนสำเร็จแต่ไม่เคยเห็นตอนผมล้มและเลือดไหล บนถนนชีวิตที่ไม่มีใครส่องไฟ ผมเขียน rhyme แทนลมหายใจ นี่คือทางที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ผมยังเดินไม่หยุดไม่เว้น ถึงฟ้ามืดถึงลมแรง ผมยังแรปต่อไม่แคร์เสียงใคร นี่คือทางของผมเองที่ผมสร้างด้วยมือเปล่า ไม่มีแผนที่ไม่มีดาว แต่ผมรู้ว่ามันจะพาผมไปถึงฝัน Yo yo yeah ผมไม่แคร์ว่าใครจะบอกว่าเพ้อเพราะทุกคำฝันมันเกิดจากใจที่เชื่อ ไม่มีค่ายไม่มีเงินไม่มีชื่อ แต่ผมมีไฟและคำที่เสื่อ ผมไม่ต้องการให้ใครมา validate เพราะทุกบรรทัดของผมคือ faith นี่คือเพลงจากคนจริงที่ลุกขึ้นมาในทุกเช้า โดยไม่มีใครยืนข้าง บนทางที่ไม่มีใครมอง ผมเห็นไม่ในทุกก้าวแม้จะเจ็บแม้จะเหนื่อยแต่ผมก็ยังแรปต่อจากใจ yeah. แต่ผมยังเดินไม่หยุดไม่เว้น ถึงฟ้ามืดถึงลมแรง ผมยังแรปต่อไม่แคร์เสียงใคร นี่คือทางของผมเองที่ผมสร้างด้วยมือเปล่า ไม่มีแผนที่ไม่มีดาว แต่ผมรู้ว่ามันจะพาผมไปถึงฝัน Yeah, ผมยังเดินไม่หยุดไม่เว้น ถึงฟ้ามืดถึงลมแรง ผมยังแรปต่อไม่แคร์เสียงใคร นี่คือทางของผมเองที่ผมสร้างด้วยมือเปล่า ไม่มีแผนที่ไม่มีดาว แต่ผมรู้ว่ามันจะพาผมไปถึงฝัน ไปถึงฝัน